นี่เล่ใหญ่นี่
เอา สวัสดีท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาดูสายันพอดีเลย นี่ครับ ได้รอบใหม่แล้ว
อืม
เปลี่ยนตัวนี้ตัวเดียว
กับ ตัวเดียวเสียวต้องคือ
<laughs> เสร็จทั้งคืน เอ้า
อ๋อ
แล้ว
สวัสดีครับ
งานศพอ่ะยังไง
ติดเครื่องอยู่ครับ
เปลี่ยน
ให้แม่บ้านเฝ้าแทน
โอ้ ให้แม่บ้านเปิดเครื่องเสียงแทนแล้วบกทิ้งงานหน้าที่ไม่ได้เลย นี่ครับ
โอ้เลดไม่น่าใส่เลยหรอ
เมื่อวานนี้ก็
ลวก
ทดสอบ อลองอัดดูนะครับ
คอยเหยียบมือพี่
ทีนี้ก็อัดไปแล้วก็มันไวไปหน่อยปากปากฟักฟาง เรียกว่าปากเกี่ยวฟางขึ้นตู้นี่ไวนะครับ
เดาเธอ
ง่วงแต่ บาดเจ็บ
สายันก็เลย ตรงนี้ยังยังไม่แก้ไขใช่ไหม
เชื่อแล้ว
ฮะ อันนี้ไง
นั่นเลยเชื่อเลย
อ๋อนี่ตัดออกเลยใช่ไหม
ไม่ต้องใส่ก็ได้
ไม่ต้องใส่ล็อกเนาะ
กองนิดเดียว
เออ
แล้วนั้นมันก็เข้าไปเหมือนกันมันก็เข้าไปเรื่อยๆ
อืม ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ ฟางที่เคยติดตัวนี้ก็เอาออกนะครับแล้วก็ ตัวนี้ใส่ลิ้นนั่นเหรอ
ครับ
อ๋อ ลิ้นตัวนี้ก็ จะทำให้ฟางมันไปพลานเผากับ ชุดอ่าเพลาคอนะครับ ทีนี้ถ้า สายันทดรอบแล้วก็น่าจะช้าลงเนาะ
กลับไม่ช้าๆเลย
ช้าเลยเนาะ slow <laughs> เป็นเป็น slow ฮะ
slow motion เลย
slow motion เลย อืม
ก็เปลี่ยนเตอร์มันช้ามากก็เปลี่ยนพวกชุดนี้ง่าย
เออ
ของผมมีอะไรเยอะแยะเลย
ครับ อืม
มันจะใส่สี่นิ้วมันก็ใหญ่ไปอีกใหญ่ไปมันก็ไปเพี้ยนตรงนู้นอีก
นี่นะ อืม แล้วอันนี้อันนี้เปลี่ยนเป็นกี่นิ้วสายัน
ห้านิ้วครับ
ไอตัวนี้นะตัวแรกนี่นะ
ครับครับ
อ๋อเป็นห้านิ้วแล้วจาก
จาก จากเจ็ดนิ้ว
จากเจ็ดเป็นห้า
ครับ
ทีนี้ก็ช้าเลยเนาะ
นี่มันช้าเลย
อืม
แล้วค่อยไล่รอบเอาทางนี้เอา
อ๋ออ๋อ ครับ
เพราะว่า มันช้า
โอเคโอเค โอ้โห มาถอดกลางแดดเลย
กว่าจะได้นอนตีหนึ่ง
เมื่อคืนนะ
เมื่อคืน
เมื่อคืนทำอะไร
ทำไอตัวลิ้นคอนั่นเลยด้วย
อ๋อทำลิ้นคอนี่ด้วย
ครับ
ไวแฮะ
แล้วก็เจาะรูไอ้ กาบด้วย มันจะเคี้ยวไปเจาะ
อืม
ครับแล้วก็ถอดไอ้ตัวเพลานี่ด้วย
ครับ เจาะรูตัวไหน
เจาะรูไอ้ตัวหน้าแป้นไว้ใส่กาบนะ
อ๋อครับ
ก่อนจะเสร็จ แล้วก็ลองดูรอบหนึ่ง
อืม ลองแล้วโอเคยัง
ไม่ว่าว่าลองไอตอนที่ยังไม่ทันได้ ยังไม่ทันได้แปลงนะพี่แค่ตัดตรงนู้นแล้วก็ลองดูมันก็โอเคอยู่
อืม มันก็ไม่ติด
ครับ
เนาะอืม
แต่ว่ามันมันไม่ติดแล้วแต่ว่า มันยังมาพันตรงนี้เฉย
ยังพัน
ครับผมก็เลยทำลิ้น
อ๋อ มันจะมันมันมันจะมาพันกับตรงตรงนี้นะ
ครับ ก็เลยทำลิ้นก่อน
อืม
แล้วมาจอดทำลิ้นก็เลยถอดตัวนี้เลย
ครับ ก็พอดีแหละ ได้เปลี่ยนแล้วก็ได้ ทดรอบใหม่นะครับ ทีนี้ก็จะช้าลงนะครับผม เดี๋ยวก็ คอยติดตามชมนะครับ ตอนต่อไปครับผมว่าจะ ทดรอบให้ช้าลงแล้วนี่
จะเป็นจังไดวะ
สิเป็นอย่างไรพี่น้องปองปาย อันนี้ใส่ตัวนี้เสร็จก็ ทดสอบไว้เลยใช่ไหมนี่ หรืออะไรอีก
นี่เสร็จ ยังพี่มันต้องไล่ดูสายพานก่อนครับ
อ๋อ ครับ
สายพานไม่ตรงเก่า
อืม ต้องไล่ดูไล่ดูนะครับ ดีครับ อ่า ชุดปากเนี่ยน้องตัดออกแล้วนะครับผม ตรงมุมก็จะมีตัว อ่า ยัน ตัวชุดปากไว้ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ ตัดออกนะครับ ฟางจะได้ไม่พันมาอออยู่ตรงมุมตัวนี้นะครับ แล้วก็ สายันทด รอบของ ชุดทรงกำลัง นะ ตัวชุด มูเล่ ชุดคอคอเกี่ยวฟางนะครับ ก็ทดแล้วก็น่าจะโอเคแล้วนะครับผม ถ้ามันช้าลงดูสิลองให้มันช้าลงดู ว่าตัว ตัวลูกฟัก เข้าตู้นี่จะฟักเข้าดีไหมนะครับ งานรอเพียบแล้วแดดออกแล้วครับ แดดออกแล้ว ถ้าฝนมาคราวนี้ก็จบเลยครับผม นาปรังนี่รอเป็นแถวเลยครับผม
ใส่ไม่ได้นะ ใส่ไม่ได้เลย
เอาคลิปนี้ก็ ฝากกันไว้เท่านี้ครับผม คลิปหน้าค่อยมาชม สายันทดลองอัดอีกครั้งหนึ่งครับผม จะจวดจ้าดขนาดไหนก็เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับผม คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ขอบคุณมากครับ